สวัสดีครับทุกคน และสำหรับ Kaiju universe ในวันนี้ ผมจะพาทุกคนไปทำการเล่น gameplay ของเจ้าตัวละครที่มีชื่อว่า Aurath หรือว่าเจ้า Godzilla หนึ่งเก้าห้าสี่ remodel เองโอ้โหนะครับวันนี้ถึงตาแล้วนะครับผมถึงตามมาเล่นเจ้าปลาดุกกันแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้กันนะครับแล้วก็ก่อนจะไปดูนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนถ้างั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปเลยกันนะครับว่าเจ้าตัวละครตัวนี้จะโหดแค่ไหนกันเชียวนะครับทุกคน let's go มาครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนกลับกันมาที่เกาะโตเกียวกันอีกเช่นเคยตามเดิมเลยนะครับผมนะกับเจ้าตัวละคร Aurath ตัวนี้ แล้วก็ในด้านของวิธีการเล่นของเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยผมก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าก็เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนกับเจ้า Godzilla หนึ่งเก้าห้าสี่ ตัวก่อนหน้านี้เลยนะโดยที่ว่าถ้าศัตรูนะครับผมอยู่ระยะไกลแบบเนี้ยเราก็สามารถใช้ท่าสี่นะครับผมในการยิงใส่ศัตรูได้เลยนะ แต่ว่าถ้าศัตรูอยู่ระยะใกล้เนี่ยอย่าไปยิงนะครับผมนะคุณจะกลายเป็นเป้านิ่งเลยทันทีนะแล้วก็เจ้าตัวละคร Aurath ตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าเป็นหนึ่งตัวละครนะครับที่มี damage แรงมากๆนะครับแล้วก็ตีไวมากๆเช่นเดียวกันนะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะสู้วากอดหรือว่าเทอร์โมได้เลยนะครับผมโดยการที่เราเข้าไปแล้วก็สแปมท่าหนึ่งท่าสองรัวๆนะครับผมอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะอ่ะมาครับจังหวะนี้เรามาลองดูดีกว่าครับผมว่าสามารถสู้โวลทิวด้าตัวนี้ได้หรือเปล่าเฮ้ยอะไรเพื่อนว่าไงสวัสดีครับผมว่าไงซึ่งในการใช้ลำแสงนะครับทุกคนท่าสี่เนี่ยผมแนะนำนะครับว่าใช้ระยะไกลนะครับแต่ว่าท่าห้าเนี่ยใช้ระยะใกล้ได้นะครับเพราะว่าเป็นลำแสงที่ไม่สามารถที่จะควบคุมทิศทางได้นั่นเองนะโอเคว่าไงวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนว่าไงกระโดดดึงดิเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่พูดมากครับไม่พูดมากจำเป็นเอ้ยเอ้ยมันกระโดดคืนเว้ยเฮ้ยเฮ้ยจะ roleplay ดีปะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้เราต้องลองเล่น gameplay ก่อนครับจังหวะนี้ไปครับหนึ่งนี่ครับผมสองปุ๊บโอเคสวยท่าสามปุ๊บอืมทุกคนนี่เห็นไหมตีครับผมเข้าไปตีอย่างนี้รัวๆปุ๊บเรียบร้อยครับผมโอ้โหตีกี่ทีวะเนี่ยไม่ถึงห้าทีมั้งครับทุกคนเป็นไงโวทิด้าเรียบร้อยเลยนะครับแสดงว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยระยะใกล้นะครับแล้วก็การโจมตีด้วยท่าหนึ่งท่าสองท่าสามเนี่ยถือว่าแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็เร็วอีกต่างหากนะเฮ้ยอุ่มมาจากไหนรถถังเฮ้ยคือดีมากนะครับเอาอีกตัวมาจังหวะนี้มาดิมาดิเฮ้ยมันเปิดท่าอะไรมาเฮ้ยมันคำรามมาเหรออะไรคำรามมาเอาไปครับท่าห้าเปิดไปก่อนครับจังหวะนี้เนาะเนาะปุ๊บอืมเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเมื่อก่อน หนึ่งพัน นะครับตอนนี้เหลือเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วมามาจังหวะนี้สแปมท่าหนึ่งท่าสองรัวท่าสองครับสองหนึ่งสองหนึ่งปั๊บสอง เรียบร้อยโอ้โหเป็นไงโคตรไวเลยนะครับทุกคนจัดการศัตรูได้ภายในพริบตาเลยนะครับผมนะแต่ก็อาจจะสามารถใช้สลับกับท่าสามท่านี้ก็ได้นะครับท่าสามก็แรงอยู่เหมือนกันนะเป็นไงมาจังหวะนี้อีกตัวหนึ่งเว้ยเฮ้ยทำไม Aurath เยอะจังวะเฮ้ยทำไมเกิดไวหรือว่าไงวะเนี่ยมาครับจังหวะนี้เข้าไปแล้วครับท่าสองปุ๊บท่าสามบ้างปุ๊บกระทืบไปครับท่าสามเนี่ยคือข้อเสียนะครับมันจะทำให้แบบตัวละครเราอยู่นิ่งแป๊บหนึ่งไงนะครับศัตรูก็สามารถที่จะหนีได้โอเคมาครับจังหวะนี้กัดไปครับผมตุยหลังปุ๊บเออท่าสามปุ๊บโอเคกัดครับปิดฉากบับอุ้ยไม่โดนท่าสองปุ๊บนี่เรียบร้อยครับผมโอ้โหแป๊บเดียวผมบอกเลยเล่นโคตรง่ายนะครับแล้วก็โคตรสนุกเลยนะแต่ต้องเลเวลเยอะนิดนึงนะครับถ้าเลเวลน้อยเนี่ยอาจจะลำบากอ่ามาครับรถถังจังหวะนี้ยังไงรถถังว่าไงทีเดียว ปั๊บอือโดนทีเดียวปุ๊บโดนโดนไหมจังหวะนี้บับเรียบร้อยนะครับผมนะแต่ก็ข้อควรระวังของเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยบางทีนะครับ hitbox มันก็ระยะสั้นนิดนึงนะครับอย่างเช่นท่าสองเห็นไหมมันก็จะแค่นี้เลยนะครับทุกคนพยายามนะพยายามไปอยู่กลางตัวละครตัวนั้นเลยนะครับผมคุณจะโจมตีได้แน่นอนนั่นเองมาครับจังหวะนี้นัทแคคเกอร์เว้ยเฮ้ยโอ้โหมันจะโดนด่าว่า low killer เปล่าวะไม่เป็นไรครับจังหวะนี้เปิดไปก่อนเปิดไปก่อนได้เปรียบท่าห้าครับท่าห้าโดนไหมถึงไหมเออถึงไหมโอ้ถึงครับจังหวะนี้โดนสวยงามท่าสองอุ้ยมันเปิดมาครับจังหวะนี้รีบเลยครับรีบเลยจังหวะนี้รีบปั๊บเรียบร้อยครับผมได้หนึ่งจัดไปตัวต่อไปยังไงเพื่อนยังไงไม่ตีเราใช่ไหมฟาร์มเลยครับผมฟาร์มเลยปุ๊บอือโดนปุ๊บสวยครับมันหนีมันหนีก็จัดเลยครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับทุกคนว่าเจ้า Aurath เนี่ยมันสามารถที่จะฟาร์มได้นะครับทุกคนไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคือ Aurath เลเวลน้อยๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเลเวลแค่สิบเอ็ดเนี่ยก็ยังสามารถที่จะฟาร์มได้นะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับเป็นข้อดีมากๆเลยนะมาครับผมจังหวะนี้มีอีกตัวหนึ่งโบทิด้าเฮ้ยโบทิด้าสองตัวตรงนู้นนะครับเอาตัวไหนก่อนดีตัวนี้ดีกว่าโอ้โหเดี๋ยวผมบอกงี้ก่อนนะครับว่าในวันนี้เนี่ยอาจจะเล่นง่ายนิดนึงนะครับเพราะว่าในเซิร์ฟเนี่ยอาจจะมีแบบคนเลเวลไม่เยอะนั่นเองนะครับก็เลยแบบตัวละครผมนั้นเลเวลร้อยด้วยแหละนะครับมันก็เลยทำให้แบบนะเข้าใจนะครับผมว่าเออทำไมผมถึงเล่นง่ายขนาดนี้นะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับหาเป้าหมายใหญ่ดีกว่าวันนี้ไปครับเฮ้ยโอ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้โหตกใจหมดมันยังไงวะเนี่ยเอาดิล้างแค้นมาดิท่าสี่ครับผมพ่นน้ำไป สวยจังหวะนี้สวยงาม นี่เล่นระยะนิดนึงมามาโอเคว่าไงเอามันไม่ตีเลยครับมันไม่ตีนี่ครับผมถ้าระยะแบบเนี้ยโอเคเลยนะครับแต่ถ้าระยะใกล้เนี่ยไม่แนะนำนะมาดิอะไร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 ท่าสอง ปุ๊บสวยและกันท่าสามปุ๊บเรียบร้อยครับท่าหนึ่งปุ๊บปิดฉากครับผมเป็นไงสบายสบายนะครับผมบอกเลยง่ายๆนะตัวละครตัวนี้เนี่ยเล่นง่ายๆนะครับไม่เล่นยากเลยเนาะโอเคมาครับจังหวะนี้เอาแคลิกดีกว่าว่ะแคลิกผมว่าน่าจะได้อยู่จังหวะนี้ไหวเปล่าแคลิกเวลน้อยด้วยโอเคเลยจังหวะนี้ผมน่าจะรอดอยู่เพราะว่าผมเวลน้อยด้วยแหละนะครับอาจจะสู้คนง่ายๆนิดนึงนะครับมาจังหวะนี้แคลิกว่าไงเปิดท่าห้าไปครับจังหวะนี้เจ็ดร้อยห้าสิบนอนเนาะปุ๊บอือเล่นทีเผลอเลยสวยงามท่าสองปุ๊บท่าหนึ่งปุ๊บท่าสามต่อบ๊อบ สวยแรงแรงมากแรงมากปิดฉากหายครับผมหายโอ้โหเก็บต่อเก็บต่อยาวๆเลยจังหวะนี้ยาวๆยาวๆสวย ปึ๊บโอ้โหมันไม่ตีเราเลยเฮ้ยไม่เป็นไรครับสวยงามเอามันออกมันออกไม่เป็นไรเก็บต่อเก็บต่อ นี่แน่กัดเข้าไปครับแต่ว่าทุกคนระวังดีๆนะครับผมถ้า stamina เราหมดเนี่ยเราจะตีไม่ได้แล้วนะ ปึ๊บกัดไปสวยงามเรียบร้อยครับผมเมื่อกี้มีแคลิกหนึ่งตัวโอ้ยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหเก็บไปกี่ตัวก็ไม่รู้นะครับผมนะแสดงว่าเล่นโคตรดีเลยนะครับผมเจ้า Aurath ตัวนี้นะแต่ก็อย่าลืมไปฟาร์มเวลกันด้วยนะครับแล้วก็เฮ้ยอะไรนะเฮ้ยอะไรอะแคลิกทำไมเป็นตรงนั้นอะตามดีไหมทุกคนตามดีกว่าดูซิว่าจะเจออะไรเด็ดบ้างนะครับผมตามไปถ้างั้นตามมาทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ตามมันมาที่เกาะเบิร์กกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแล้วก็มันทำอะไรวะนั่นน่ะเฮ้ยทำอะไรนะอาจารย์เอ๋เอ้ยทำอะไรนะเพื่อนเพื่อนทำอะไรอะเพื่อนว่าไงว่าไงครับผมตามมาเลยครับจังหวะนี้ตามมาถึงที่คำรามเหรอเสร็จผมโอ้โห ดีนะครับผมว่ายน้ำมาไม่เสียแรงจังหวะนี้เอาดิมาดิโอ้โหเลือดมันลดรัวๆเฮ้ยเฮ้ยมันเปิดโหมดแล้วมันเปิดหมดแล้วน่ากลัวนะครับถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน bye bye เอ้ยเอามันหนีอ่ะย่อย่อเอ้ยเอ้ยแลกกันชุบปุ๊บหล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 บใช้ที่เป็นประโยชน์โอเคได้อยู่ครับไม่เป็นไรผมยังรอดอยู่มามามาดิมาดิเลือดเราเยอะกว่านะครับมีโอกาสชนะสูงกว่าอ่าอ่าคำรามครับคำรามก็เสร็จผมแน่นอนจังหวะนี้เข้าไปครับนิดเดียวท่าห้าครับ บับสวยแปดร้อยยี่สิบห้าโคตรแรงแรงมากท่าสองปุ๊บโดนไหมโอ้โหนี่เห็นไหมทุกคน hitbox ก็ไม่ดีมากนะครับต้องระวังนิดนึงเฮ้ยคำรามมาก่อนอย่านะอย่าแพ้นะคำรามก่อนโอเค คำรามไปก่อนคำรามไปก่อนโอเคสวยงามมาครับแล้วมาชิดแล้วโดนตีรัวๆครับผมท่าหนึ่งท่าสองรัวๆไปทีเดียวเรียบร้อยไหม ท่าสามบับเรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหเมื่อกี้ก็เกือบแพ้ไปแล้วครับทุกคนถ้าแคลิกมันเปิดโหมดแล้วก็เข้ามาตีผมระยะประชิดแบบรัวๆเนี่ยก็เกือบจะแพ้เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าจะได้อยู่นะครับผมโอเคเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละคร Aurath ตัวนี้นะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ gameplay ของเจ้าตัวละคร Aurath ตัวนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับผมนะก็อาจจะมาเล่นอะไรไม่เยอะนะครับวันนี้เล็กๆน้อยๆนะครับผมพอหอมปากหอมคอนะแล้วก็ทุกคนก็น่าจะทราบความเก่งกาจของเจ้าตัวละครตัวนี้กันอยู่แล้วนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงจะฝากไว้ตรงนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับเกม Roblox แมพ kaiju universe นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ